คลิปนี้จะพาไปเที่ยวคาเฟ่ลับที่นิวชอบพาครอบครัวและเด็กๆไปเที่ยวบ่อยๆ
ลับ
เป็นคาเฟ่ริมน้ำที่บรรยากาศดีสุดๆ สถานที่ค่อนข้างกว้างขวางครอบครัวไหนที่มีเด็กเยอะๆ
ครับ
แนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถนั่งจิบกาแฟได้แบบชิลๆและยังปล่อยลูกๆวิ่งเล่นได้อย่างสบายใจอีกด้วยที่นี่จะมี
และ ที่
playground ปล่อยเด็กเล่นแบบนี้ได้เลย และตอนนี้ยังมีบริการรถไฟพาทัวร์พาชมบริเวณรอบๆคาเฟ่อีกด้วย
ค่ะ
ลูกๆหลานๆคือชอบกันมากค่ะ บรรยากาศดีธรรมชาติสุดๆเลยก่อนหน้านี้มายังไม่มีรถไฟพาเที่ยวเลย แต่ว่าตอนนี้มีใครอยากมาพักผ่อนหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองแนะนำที่นี่เลยบอกเลยนะคะว่านั่งกันรอบเดียวไม่พอแน่นอนจ้า
แล้ว บอก
request กันใหญ่เลย
ค่าบริการก็เพียงแค่คนละ20 บาทเท่านั้น
บรรยากาศรอบๆโอบล้อมด้วยธรรมชาติสุดๆ มารับพลังบวกกันนะจ๊ะ สูดหายใจให้เต็มปอดกันไปเลยชึกกระชักปูนปูนรถไฟพาไปให้อาหารปลาด้วยจ้า
ชึกกระชัก
ขับไปสักแป๊บหนึ่งจะมีจุดที่จอดให้เราแวะลงไปให้อาหารปลาได้ด้วยน้องเลโอก็คือชอบมากๆ
น้อง
อีแม่ก็ happy ไปด้วยนะ เวลาเห็นลูกหลานมีความสุขจุดให้อาหารปลาแล้วจ้าลงไปเลยน้ำใสมากทุกคนที่บอกว่าเป็นน้ำที่ขุดออกมาจากใต้ดิน
ถึงจุด เจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นมันจะใสแบบนี้เลยค่ะ จะไม่เหมือนน้ำที่เราเติมเข้าก็คือลูกทัวร์ของเรานะจ๊ะนั่งรถกันมา4คนค่ะ
นี่ไป
รอบนี้อ่ะพี่สกายนะหลบกล้องตลอดเลยวิ่งหนีไปนู่นเป็นหนุ่มแล้วอะเนาะก็ห่วงความเป็นส่วนตัวนิดนึงตามภาษาซุปตาทุกคนมาแล้วค่ะน้องสกายนะคะ
แล้ว คน
สกายค่อยๆให้นะลูกนะค่อยๆให้เดี๋ยวมันจะตกลงไปหมดครึ่งถุงเลยนะลูกค่อยๆให้นะลูกฟืบลงไปคอยดูนะทุกคนจ้ะ <laughs> ลงไปแล้วเกือบหมดถุงค่ะ รอบแรกนะคะ รอบสองจ้ะรอบสองก็คือเกือบหมดถุงค่ะ คือกลัวจะหมดก็ค่อยๆหยอดแล้วไงรอบสองเนาะแต่ถุงหนึ่งให้ได้ประมาณ2ทีนะคะ แล้วก็บอกปลาไปไกลๆนะลูกคือไกลสุดแล้วก็คืออยู่แค่นี้ค่ะนะ เลยเท้าไปแค่คืบเดียวนะคะเลโอก็คือแบบมองพี่เอ้ยพี่กายให้อาหารปลาอะไรทำไมมันตกบนพื้นเต็มไปหมดเลย อยากจะให้เองแต่ก็ให้ไม่ได้นะคะ อีแม่ก็ไม่กล้าให้ไงกลัวลูกลงไปทั้งคนทั้งถุงนะคะ อาหารปลาเนาะนี่เลยปลาเยอะแยะค่ะสีสันสวยงามน้ำใสมากคือ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนนะมาที่นี่ได้เลยค่ะ แนะนำนี่เลยอันนี้คือบรรยากาศขากลับนะคะ นี่เรากำลังจะเข้าไปที่คาเฟ่กันอีกรอบนึงแล้วเห็นปะและทุกครั้งที่มาเนี่ยคาเฟ่เขาก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่นะคะ เพิ่มเติมจุดนู้นจุดนี้รอบนี้มา ขยายพื้นที่ไปหลายส่วนมากคือบริเวณที่นั่งเล่นเนี่ยค่อนข้างมีหลายจุดเป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับคนทุกวัยมี
เลย
space กว้างขวางแบบกว้างมากไม่ต้องนั่งเบียดลานที่เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นและมีเสียงน้ำตกแบบธรรมชาติมีมุมให้นั่งถ่ายรูปได้หลายมุมเลยนะเราจะพาไปดูตรงที่มีกิจกรรมทางน้ำกันบ้างนี่เลยค่ะ
ใคร และยัง เราจะ
ลุงหลานเขาเดินกันไปแล้วนะคะ น้องสกายก็คือไม่กล้าลงไปเล่นคนเดียวจะให้ลุงยุ้ยลงไปเล่นด้วยจ้าเขาแต่ผู้ใหญ่ลงไปไม่ได้นะคะณจุดนี้พี่กายก็คือแบบไม่เอาอะหนูจะให้ลุงยุ้ยลงไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยสรุปไม่ได้ลงนะจ๊ะ ไม่เป็นไรระหว่างที่กำลังเถียงกันอยู่ลงไม่ลงดีนะคะ พี่แพนเตอร์ก็มาจ้าได้เวลาค่ะ ไปขึ้นรถไฟกันรอบสองนะคะ รอบนี้เลโอนั่งกับคุณพ่อนะคะ แล้วก็พี่สกายนั่งกับป้าจ้า หนุกหนานกันมากๆเลยยิ้มหน้าบานเลยนะคะ happy มีความสุขบอกว่าเอ้ยกายถ่ายวิดีโอกับป้าหน่อยลูกพี่กายก็ act ใหญ่เลยค่ะ เห็นลูกๆหลานๆมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะนี่เลยค่ะ น้องเลโอก็เลยก็คือชอบมากจ้ะรอบแรกไม่ยอมลงนี่คือน้องแพนเตอร์นะคะ มาจากชลบุรีค่ะมาเที่ยวหาน้องเลโอนะคะ แล้วก็พี่สกายนะเด็กๆมาด้วยกันนะปีนี้คือความฝันสูงสุดของเลโอนะตอนนี้ค่ะ คือการได้ขับรถแทรกเตอร์นะคะ พาไปกันที่ playground ต่อไปเลยเนี่ยกว้างขวางมากอันนี้คือทำเพิ่มเข้ามานะ รอบที่แล้วมานี่ก็คือยังไม่มีเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบคือเห็นแล้วอยากเอาเซิร์ฟสเก็ตมาใส่เล่นมากๆทุกคนจ๋านะคะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นบ่อบอลนะคะ ให้เด็กๆลงไปเล่นนะคะ เป็นทรายทั้งหมดเลยนะ ทุกคนจ๋าถ้าเราแบบว่าแดดร่มลมตกหน่อยก็คือสามารถนั่งเล่นทรายได้เลยค่ะเหมาะกับเด็กมากๆ เสริมสร้างจินตนาการนะคะ ให้เขาได้ระบายความเครียดกันนะคะ เด็กๆก็เล่นกัน happy มีความสุขอ่ะพี่กายอย่าปาหัวน้องแล้วลูกปั้ง <laughs> เข้าหัวเต็ม
และนี่ก็คือบริเวณรอบๆ playground นะจ๊ะที่เราพาเด็กๆไปเล่นกันงานมาเหนื่อยๆทั้งอาทิตย์แวะมาผ่อนคลายกันนะคะ
ๆ
ที่ assana cafe เฟ่ที่มาได้ทั้งครอบครัวเลย
เป็นคา
เพราะว่าเหมาะกับคนทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ลูกเด็กเล็กแดง happy กันทำงานมาเหนื่อยๆทั้งอาทิตย์แวะมาผ่อนคลายกันนะจ๊ะธรรมชาติธรรมใจมากๆ
หมด